สวัสดีค่ะ พบกับปาหนันนะคะ กับรายการ Asia Morning นะคะ รายการดีๆ ที่นำเสนอเรื่องราวนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ เกี่ยวกับสารคดีและแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ทางรายการเรานะคะ ก็จะสรรหามาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ดูทุกสัปดาห์เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์นี้ Asia Morning มีโอกาสร่วมทริปไปกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ ซึ่งได้นำสมาชิกสมาคมไปสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ โดยเริ่มต้นที่บ้านเกาะกลาง ใช้เวลาในการเดินทางเรือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างทางสามารถชมธรรมชาติป่าโกงกาง เขาขนาบน้ำ สัญลักษณ์ของเมืองกระบี่ ดูการจับปูจับปลา การทำการประมงแบบพื้นบ้าน ภายในบ้านเกาะกลางประกอบด้วย สาม หมู่บ้าน ชาวบ้านมีความเป็นอยู่เรียบง่าย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม มีมอเตอร์ไซค์พ่วงซึ่งนั่งเที่ยวละได้สี่คน บริการรับส่งนักท่องเที่ยวไปชมวิถีชีวิตของชาวชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆ โดยทางคณะได้ไปเยี่ยมชมการทำผ้าป่าเต๊ะเป็นแห่งแรก ซึ่งถือเป็นสินค้าที่โดดเด่นขึ้นชื่อของชาวใต้ มีการสาธิตการทำการพิมพ์ลายโดยใช้เทียนไข และการเพ้นสี โดยให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเพ้นสีบนผืนผ้าด้วยตัวเองอย่างสนุกสนาน สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อผ้าป่าเต๊ะไปฝากคนที่บ้าน ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้า เป็นการกระจายรายได้ได้อีกด้วยค่ะ
Hard for me to love you, hard for me to love you, because you are the world to me. Yeah, the world as I see it is a
เตียนเตียน เอาบล็อกจุ่มเตียน
น้องช่วยอธิบายหน่อย กำลังทำอะไรพูดไปเลย
อันนี้คือเทียนนะคะเขาเอาเทียนให้ละลาย แล้วก็เอาแม่พิมพ์ใส่เข้าไป แล้วก็จากนั้นก็ เอามาวางไว้บนผ้ามันจะเป็นลาย แต่ว่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเทียนมันจะกระเด็นใส่แล้วมันร้อน
นี่อ๋อเสร็จแล้วเอา
นี่จะเป็นลายดอกไม้อะค่ะ มันจะมีหลายลาย
โอ้ยถ่ายกันถ่ายกัน ถ่ายกัน อธิบายไปเรื่อย
อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการปั๊มลายอะค่ะ ซึ่งลายที่ปั๊มจะเป็นลายดอกไม้ แต่ละผืนก็คือจะปั๊มลายเดียว ก็คือผืนละลายผืนละลายอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีความสวยงามถ้าหลายลายมาซ้ำกัน มันจะเกิดความสับสนได้อะค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี้มันจะเป็นเอ่อจะมีความเย็นอยู่อะค่ะ เพื่อที่จะให้เทียนไขนี้มันแข็งตัว ขั้นตอนต่อไปก็คือรอเทียนนี้แห้งนะคะ แล้วก็เอามา
เอาไป
ผ้ามา
เอาไปลงสี
ไปลงสีอะค่ะ ลงสีเสร็จจากนั้นก็คือรอสีแห้ง รอสีแห้งแห้ง
ก็พาไปย้อมอีก
ก็คือพาไปย้อม
พาไปย้อมก็พามาเก็บลาย เก็บลายพาไปย้อมต่อครั้งหนึ่งแล้วก็
ย้อมเสร็จ อ๋อ อย่างต้องม้วน
ครับแล้วก็นำไปแขวนไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็พาไปล้างแล้วล้างเสร็จก็ต้ม
อ๋อ เขาจะพาไปย้อมสีเอ่อสองครั้งนะคะ
สองครั้ง
แล้วก็จากนั้นพาไปล้าง ล้างเสร็จก็คือเอาผ้านี้มาต้มและเทียนมันก็คือจะหายไปหลุดไปอะค่ะ
Remarkable place. Every man makes a difference, and every mother's child is the same. From a bird's eye view, I can see we are spiraling down in gravity. From a bird's eye view, I can see you are just like me. It's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you. Oh, I really love you unconditionally. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you. Oh, I really love you. Love you are the world to me. You are the mountain, you are the rock, you are the chord and you're the spark. You are the eagle, you are the lark.
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อเสียงและรายได้แก่ชุมชนไม่น้อยคือ ผลิตภัณฑ์โอท็อปเรือหัวโทง จากเรือพาหนะอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน จนกลายมาเป็นเรือหัวโทงจำลองย่อส่วน จากของจริงเป็นสินค้าที่ระลึกที่วางขายในร้านค้าโอท็อป บ้านเกาะกลาง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคลองประสงค์ จังหวัดกระบี่ นอกจากเรือหัวโทงจำลองแล้ว ยังมีเรือประมงจำลองในรูปแบบต่างๆ วางจำหน่าย พร้อมกับสินค้าพื้นเมืองอีกหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวได้ช็อปกันเพลินเลยค่ะ
เป็นเรือโบราณครับ สมัยผมก็ไม่ได้เห็นแต่ว่าผมรู้ได้ศึกษาเรียนรู้จากคุณปู่นะครับ ว่าวิธีการเขาเลี้ยงครอบครัวยังไง แล้วก็ใช้ภูมิปัญญาให้กุ้งกระโดดหากินแบบแบบแบบไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ เหมือนเหมือนยุคปัจจุบันนะครับผม ดูนะครับ
มันมีชื่อเรือไหมฮะ
มีมีฮะ ภาคใต้เขาเรียกเรือเครียดถ้าเรือภาคกลางเขาเรียกเรือผีหลอกครับจับกุ้งคือคือคือเรือจับกุ้งนะครับ ตอนเขาไปจับกุ้งนี้เรือนี้จะมีทุกบ้านเหมือน สมัยโบราณครับเป็นสมัยโบราณเขาใช้เจลไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่เขาต้องการที่ไปหาหากุ้งก็เพราะหมู่บ้านเกาะกลางนี้คือเป็นน้ำล้อมรอบแล้วก็เป็นป่าไม้ชายเลนเป็นโคลนที่ริมตลิ่งแต่ต้องน้ำแห้งหรือว่าน้ำน้ำเยอะเกินก็ไม่ได้คือเหมือนผมนำเสนอเมื่อกี้ว่ามันมีน้ำเป็นกับน้ำตาย ให้ที่ให้ดีก็น้ำห้าค่ำหกค่ำเจ็ดค่ำนี้เหมาะเลยพอตอนบ่ายตอนค่ำคืนเท่านั้นที่เขาไปจับกุ้งนะครับเขาเจลไปครับเขาเจลไปแล้วก็พอไปถึงที่จุดจุดหมายนะครับไอ้ตัวนี้เขาใช้ไม้ไผ่ทั้ง ทั้งลำเลยทั้งไม้ไผ่ยาวประมาณเก้าเมตรแล้วก็ตัวนี้เขาใช้หวายนะครับใช้หวายแล้วก็เขาใช้ไม้ไม้ไอ้ไม้แหลมเขาเขาเผาไฟแล้วก็จิ้มจิ้มเมื่อครั้งสมัยก่อนนี้สว่านไม่มีนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้พอไปถึงที่จุดหมายเขาเอาตัวนี้ลงไอ้ตัวนี้ก็ใช้ไม้ไผ่นะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม้ไผ่ไอ้ส่วนเรือนี้ใช้ไม้ตะเคียนทองก็ขุดนะครับ เขาขุดยาวประมาณเก้าเมตรถึงสิบเมตรแล้วก็ใช้ลูกล็อกตัวนี้ล็อกไว้แล้วก็คนที่เจลเรือเมื่อกี้นี้เขาต้องลงในในน้ำเท้าถึงพื้นประมาณเมตรประมาณเมตรกว่าๆหรือว่าหนึ่งหนึ่งเมตรพอ น้ำประมาณแค่นี้แล้วเขาก็เดินเข็นเรือตามตามริมฝั่งริมฝั่งนะไอ้ตัวนี้ไปโดนกุ้งที่อยู่หากินอยู่ตามโคลนแล้วก็มันวิ่งหนีมาเจอตัวนี้เขาเขากระโดดขึ้นเรือ กระโดดขึ้นเรื่อยๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งปลาทั้งกุ้งกระโดดไปเรื่อยแล้วก็เจ้าของเรือก็เข็นไปตามตลิ่งไปเรื่อยๆทั้งทั้งคืนนะครับแล้วก็กุ้งปลาก็มันกระโดดขึ้นเรือไปเรื่อยๆเป็น
You are the world and the world is yours. It's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you unconditionally. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you, hard for me to love you, because you are the world to me. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you, hard for me to love you, because you are the world to me. Yeah, the world as I see it is a remarkable.
จริงๆแล้วทรายอะค่ะแม่มันจะสวยแบบปิดพวกรากพวกนี้หมดเลยนะ แม่ลง ค่ะก็คือนี่เป็นเกาะชื่อเกาะกลางอะนะคะ เป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดในตัวเมืองกระบี่ก็คือถ้า คนที่มากระบี่เนี่ยก็จะนึกถึง Sea Sand Sun ว่าเป็น White Sand Beach แต่จริงๆแล้วกระบี่เนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น Eco Tourism เนี่ยอยู่บนเกาะกลาง ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่ได้เหมือนที่อื่น เพราะว่าจะเป็นเกาะที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชาชนบนนี้เป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยค่ะก็จะไม่ไม่เหมือนกับเกาะอื่นๆ การเดินทางมาเกาะกลางนะคะ ก็พอพูดว่าเป็นเกาะคือเราก็ต้องข้าม มีการโดยสารโดยเรือ ทางที่ง่ายที่สุดก็คือจะมาที่ท่าเรือทารา ซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่ที่สวนสาธารณะทาราในเมืองตัวเมืองกระบี่ ข้ามแม่น้ำมาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนั่งเหมือนรถสามล้อพ่วงต่อมาเพื่อชมระหว่างเกาะ ในเกาะเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ เนื่องจากเป็นเกาะที่ยังมีชุมชนอาศัยอยู่ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพเป็นชาวประมง เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นชาวบ้านประกอบอาชีพว่าทำปลาเค็มปลาแห้ง นอกจากนั้นบนเกาะจะมีทำเกษตรกรรม ซึ่งเป็นปลูกข้าวสังหยด ปกติแล้วข้าวเนี่ยก็จะไม่ได้ปลูกได้ในพื้นที่ที่มีน้ำกร่อย แต่ที่เกาะกลางเนี่ยเขาปลูกข้าวโดยที่เป็นดินเค็มแล้วเป็นน้ำกร่อยได้ ซึ่งก็เชื่อว่าเนี่ยข้าวสังหยด อร่อยกว่าที่นี่ เพราะว่าไม่ได้เป็นน้ำน้ำน้ำจืดเหมือนคนอื่นๆนะคะ แล้วก็นอกจาก
You are the world and the world is yours. It's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you unconditionally. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not.
ที่บ้านเกาะกลางยังมีรีสอร์ทแห่งเดียวไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาพักผ่อนค้างแรม ท่ามกลางบรรยากาศแบบธรรมชาติ รีสอร์ทแห่งนี้มีชื่อว่า ไอแลนด้า อีโควิลเลจ รีสอร์ท มีห้องพักบริการทั้งห้องเล็ก ห้องใหญ่ สำหรับครอบครัวและมาเป็นหมู่คณะ โดยมีคุณสุธิดาสุวรรณโรจน์เป็นผู้บริหารงานค่ะ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด แปด สาม ห้า
I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you. I'm your pole and all you're wearing is your shoes. You got soul, you know what to do to turn me on until I write a song about you. And you have your own engaging style, and you've got the knack to vivify. And you make my slacks a little tight. You may unfasten them if you like. That if you crash and spend the night, but you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day.
อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ นับเป็นแหล่งเทือกเขาหินปูนหนึ่งในประเทศไทยที่ก่อกำเนิดถ้ำงามมากมาย ทั้งที่สำรวจพบและยังตกสำรวจอยู่อีกมาก ซึ่งเชื่อว่ามีนับร้อยถ้ำ มีทั้งถ้ำบกและถ้ำน้ำ โดยใช้เรือแคนูหรือเรือคายัก ซึ่งมีบริการแก่นักท่องเที่ยว พร้อมเสื้อชูชีพ ชาวคณะต่างสวมกางเกงขาสั้นลงเรือคายัก สำรวจแหล่งท่องเที่ยวบ้านบ่อท่อ พร้อมลอดถ้ำชมหินงอกหินย้อย สวยงามมหัศจรรย์ยิ่งนัก สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้มาเยือน
Will you float on by? Oh, kiss me with your eyelashes tonight. Or Eskimo your nose real close to mine. And let's move the lights and finally make it right. But you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all. You got it all, you got it all, you got it all. You got it all, you got it all, you got it all. You got it all. Woo! Hey, baby, uh, you got it all. And all I need to see you pull your knee socks up. Let me feel you upside down, slide in, slide out, slide over here. Climb into my mouth now, child. Ba-ba, ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, ba-da-ba. Za-ba-da-ba, ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, da-ba-da-ba-dum, Ba-bum, bum, ba-bum, bum, bum.
สวัสดีครับ จังหวัดกระบี่นะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนี่ยหลายแห่งนะครับ และเป้าหมายของเราเนี่ยคือเราต้องเป็นต้องการให้ ไปสู่การท่องเที่ยวสีเขียวนะครับ เราไม่ต้องการการท่องเที่ยวเช่น พวกเรือลากกล้วย เรือล่มนะครับ ผ้าใบชายหาดนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกโชว์อะไรต่างๆ บาร์เบียร์อะไรเนี้ยบรรยากาศเหล่านี้ท่านก็จะไม่เห็นนะครับในแหล่งท่องเที่ยวของเรานะครับ ธรรมชาติของเรามีความสวยงามที่มันเป็น eco tourism เนี่ย ทั้งจังหวัดมีหลายแห่งนะครับ มีทั้งบนบก แล้วก็มีทั้งทาง
Got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all.
หลังจากสนุกกับการพายเรือคายักลอดถ้ำ ชมความงามของธรรมชาติริมทะเลแล้ว ก็ได้แวะถ้ำผีหัวโต ซึ่งเป็นที่ค้นพบภาพขนาดใหญ่นับร้อยภาพ สันนิษฐานว่ามีอายุราว สองพัน ถึง สามพัน ปี ภาพเขียนที่โด่งดังที่สุดคือ ภาพเขียนรูปคนใส่หมวกทรงสูง หรือคนที่มีหัวเป็นสัตว์มีเขา เขียนด้วยสีแดงทั้งตัวเหมือนมนุษย์ต่างดาว และภาพมือสองข้างที่ทาบไว้บนเพดานถ้ำ มีลักษณะพิเศษคือมือข้างหนึ่งนั้นมีถึงขนาด หก นิ้ว ชวนให้น่าฉงนสนเท่ห์ นอกจากนั้นยังมีภาพคล้ายนกฟีนิกซ์กำลังกระพือปีก สิ่งเหล่านี้จึงเป็นปริศนาที่มนุษย์ยุคโบราณทิ้งร่องรอยไว้บนผนังถ้ำผีหัวโตแห่งนี้
Finally make it right. But you don't fold, you don't fade. You got everything you need, especially me. Sister, you've got it all. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you've got it all. You got it all, you got it all, you got it all. You got it all, you got it all, you got it all. You got it all. Woo! Hey, baby, uh, you got it all. And all I need to see you pull your knee socks up. Let me feel you upside down, slide in, slide out, slide over here. Climb into my mouth now, child. Ba-ba, ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, ba-da-ba-da-ba, za-ba-ba, ba-da-ba, za-ba-da-ba, ba-da-ba-da, Butterfly, well, you landed on my mind. Damn right you landed on my ear and then you crawled inside. And now I see you perfectly behind closed eyes. I wanna fly with you, and I don't wanna lie to you, cause I, cause I can't recall a better day. Sun coming to shine on the occasion. You're an open-minded lady, you got it all. And I never forget a face, except for maybe my own. I have my days, and let's face the fact here, it's you who's got it all. You know that fortune favors the brave. Well, let me get paid while I make you breakfast. The rest is up to you. You make the call. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you got it all. I can't recall a better day. Sun coming to shine on the occasion. A sophisticated lady. Oh, you got it. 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 Oh, you got it.
ดีครับ ผมชื่อเอกศักดิ์ครับ ชื่อเล่นว่าเอกนะฮะ ผมเป็นไกด์ของบริษัทกระบี่ซีเคฟครับ ซึ่งต่อไปผมก็จะพามาดูภาพเขียนสีโบราณ ซึ่งในถ้ำนี้มีอยู่เยอะครับ มีอยู่หลากหลายสี อย่างสีแดง สีดำ แล้วก็รูปภาพที่ใกล้ ๆ ทางด้านฝั่งขวามือของท่านอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพอายุก็มากกว่า สามพัน ปีชัดเจนครับ
Call a better day, sun coming to shine on the occasion. You're an open-minded lady, you got it all. And I never forget a face, except for maybe my own. I have my days, and let's face the fact here, it's you who's got it all. You know that fortune favors the brave. Well, let me get paid while I make you breakfast. The rest is up to you. You make the call. You make the call to make my day. In your message, say my name. Your talk is all the talk. Sister, you got it all. I can't recall a better day. Sun coming to shine on the occasion. A sophisticated lady. Oh, you got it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 .
วันนี้โลกของการดูทีวีของคุณจะเปลี่ยนไป กำหนดช่องได้ไม่จำกัด กำหนดเวลาชมภาพยนตร์ได้ตามใจ และไม่ต้องผูกมัดกับค่าบริการรายเดือน ด้วย Voos ไอ พี ที วี พร้อมหรือยังที่จะได้พบกับอิสระใหม่ของการรับชมที่คุณกำหนดได้เอง Voos Your Choice โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า ห้า ห้า
ถนนคนเดินเมืองกระบี่ ตั้งอยู่บริเวณถนนมหาราชซอย แปด เป็นแหล่งรวมสินค้าท้องถิ่น อาหารพื้นเมือง แหล่งบันเทิงทางวัฒนธรรม กิจกรรมเยาวชน และอื่น ๆ ที่หลากหลายอาทิ ภาพวาดบนผืนผ้าใบ ศิลปะแบบต่าง ๆ สาธิตการเขียนสีบนภาชนะชนิดแก้ว ศิลปะการพับใบเตยเป็นดอกไม้ เพิ่มกลิ่นหอมอบอวล โคมไฟรูปแบบต่าง ๆ ทำจากเนื้อไม้กะลามะพร้าว ทำจากขวดพลาสติกเหลือใช้ให้สีที่สดใส ผ้าบาเต๊ะแบบที่ใช้เทคนิคการทำแบบดั้งเดิม เสื้อผ้าบาติกสีสะดุดตา เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของเด็กเล่นของประดับ และสินค้ามือสอง มีการแสดงดนตรีเปิดหมวก การประชันความสามารถทางดนตรีบนเวที นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารกว่า เจ็ดสิบ ร้านให้บริการ ทั้งอาหารไทยหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวยำสามสีด้วยผักสมุนไพรพื้นบ้าน ปรุงรสด้วยน้ำบูดูหรือส้มตำรสเด็ด ขนมจีน ซุปหน่อไม้ ตลอดตลอดจนอาหารซีฟู้ด และขนมต่างๆ เปิดบริการทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์
And it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you, hard for me to love you, because you are the world to me. Yeah, the world as I see it is a remarkable place. Every man makes a difference, and every mother's child is the same. From a bird's eye view, I can see we are spiraling down in gravity. From a bird's eye view, I can see you are just like me. It's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you. Oh, I really love you unconditionally. No, it's not hard for me to love you, hard for me to love you. No, it's not a difficult thing. It's not hard for me to love you. Oh, I
ครับ สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์ล่องเพ็งนะครับ เป็นผู้จัดการหอการค้าจังหวัดกระบี่นะครับ ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของถนนคนเดินกระบี่นะครับถนนคนเดินของกระบี่นะครับ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เปิดวันที่ ห้า ธันวานะครับ เราเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ ห้าโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ ในในส่วนของสินค้านะครับเราแบ่งเป็นโซนนะครับ ในส่วนของโซนกลางที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนในส่วนของทำทำมือนะครับ อันอันนี้ครับ มีต้องมีการสาธิตอะไรทั้งหมดนะครับ ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับสองข้างนี่เป็นเป็นล็อกประจำนะครับ ค่าใช้จ่ายนี้ครับสามสิบบาทแค่นั้นเอง เราตั้งขึ้นมาตอนแรกนี่ครับก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการเนื่องจากนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับห้างต่างชาติเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะสามแห่งนะครับท่านครับนะครับ ในส่วนของการหมุนเวียนนะครับรายได้ในส่วนนี้ครับ เรามีการสำรวจนะครับ มีรายได้นะครับ เดือนหนึ่งไม่ตกตกไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ
It's not hard for me to love you. Oh, I really love you unconditionally.
แหมเป็นที่น่าเสียดายนะคะ เวลาหมดลงซะก่อนค่ะ จริงๆ ยังไม่อยากจากคุณผู้ชมไปเลยนะคะ แต่ในเมื่อเวลายังไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะพลาดช็อตเด็ดหรือยังไงนะคะ ไปชมกันได้ในที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า Asia Morning Travel นะคะ search มาก็เจอเลยนะคะ ยังไงก็ชมกันให้จุใจเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย